ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
เอาละครับกลับมาที่ยิ่งถกกนกซักในช่วงที่จะตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาทั้งทางจดหมายทางไปรษณียบัตรนะครับ
เรื่องเบาๆ
เรื่องเบาๆนะครับเรื่องเบาๆนี้มาจากทาง
ค่ะ
Facebook ยิ่งถกกนกซักท่านเข้าไปดูที่แฟนเพจของเรานะครับแล้วก็มาฝากคำถามได้แสดงความเห็นได้นะครับก็เป็นท่านที่ใช้ชื่อ Facebook โอ้ย นะถ้าขอสงวนนามก็แสดงว่าไม่ได้
ทำไมขอส่งหัวนามแล้วยังมีจะมีวงเล็บล่ะ
มันต้องขีด ขีดก่อนขีดก่อนไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวอาจารย์หลุดปากสวัสดีค่ะดิฉันติดตามรายการทุกวันเลยค่ะชอบมากดิฉันมีปัญหาแบบนี้ค่ะคือสามีของดิฉันเขาเป็นคนที่ขี้เหนียวกับทุกเรื่องค่ะ แต่ถ้าเรื่องกินเขาไม่เคยขี้เหนียวค่ะแต่ถ้าดิฉันเอาเงินไปซื้อของหรือเสื้อผ้าเครื่องสำอางเขาจะทำเหมือนไม่พอใจค่ะสามีเขาเงินเดือนประมาณ ห้าหมื่น เวลากลับจากทำงานเขาก็จะมาดูเงินว่าวันนี้หนูใช้ไปกี่บาทโอ้โหหนูอึดอัดมากค่ะที่ต้องทนก็เพราะลูกค่ะ บางทีน้อยใจหนูก็แอบร้องไห้บ่อยๆยิ่งถ้าหนูให้เงินทางญาติพี่น้องของหนูด้วยแล้วดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยสบอารมณ์มากเลยค่ะทุกวันนี้หนูเลยต้องแอบเก็บค่ากับข้าวในแต่ละวันเอาไว้มีโอกาสหนูก็จะแอบเก็บเอาไว้นะคะมันกลายเป็นความเกลียดที่หนูมีกับสามีเห็นหน้าแล้วหนูก็เลยหงุดหงิดมากแต่ต้องทน หรือหนูต้องทำยังไงดีคะอาจารย์เคยเปิดอกพูดคุยกันแล้วแต่ไม่นานเขาก็กลับมาทำนิสัยแบบเดิมอีกหนูสงสารลูกค่ะไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อขอบคุณค่ะอย่าเปิดเผยชื่อหนูเห็นไหมคะหนู
ไม่เปิดเผยค่ะคุณเออ
หนูกับหนู <laughs> หนูกับสามีดูรายการ
อ๋อดูรายการด้วยกันทั้งคู่นะคะเดียนเรียนอย่างนี้นะคะอันนี้เดียนพูดในฐานะของภรรยาก่อนนะคะเดียนว่าถ้าเดียนมีผัวนะคะขี้เหนียวมากเลยเดียนดีใจค่ะแสดงว่าดีกว่าผัวเอาเงินไปปฏิบัติเมียน้อยนะคะ
โห อ้าว แต่ว่านี่อาจารย์ยกตัวอย่างกลับมาจากทำงานมาดูกระเป๋าของอาจารย์
อ้าวถ้าเดียนเปิดกระเป๋าลูกสาวเดียนแสดงเขารักเมียเหมือนลูกไหมคะมาดูว่าเงินขาดไหมคะใช้ไปเยอะไหมขาดเหลืออะไร
เขาไม่ได้ดูเงินการเขาดูว่าอาจารย์วันนี้ใช้เงินไปแค่ไหนแล้วคงจะมีการซักถาม
เอาแล้วทำไมอ่ะ แล้วเป็นไงใช้มากชักซักถามก็บอกเขาไปสิคะก็ตัวเองนั่งอยู่กับบ้านผัวหาเงินให้จะใช้จะจ่ายอะไรก็บอกเขาไปจริงใจไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่คะ
เอออ่า
ทำไมจะต้องไปคิดมากกับอีแค่ผัวเปิดกระเป๋าสตังค์
อ่า แต่ว่าใช้เวลาให้เวลาอาจารย์ให้เงินญาติเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้คุณต้องปรึกษากันก่อนบางทีนะคะเมียชอบเอาเงินไปจุนเจือญาติพี่น้องผัวหาเท่าไหร่กระถมไม่เต็ม
ดูเหมือนเขา อ้าว
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะการช่วยเหลือญาติพี่น้องทางฝั่งภรรยาก็ต้องปรึกษาสามีก่อนให้เขาเห็นดีเห็นงามด้วยไม่ใช่เงินของตัวเงินของผัว
ต้องบอกผัว เออ อ้าว
ผัวทำงานมาให้เราใช้
แต่นี่แต่งงานกันแล้วนะ
ก็แต่งงานกันแล้วแล้วจะเอาเงินไปให้ญาติพี่น้องมันถูกต้องไหมล่ะ
เออทุก
มันก็เท่ากับเอาเงินใส่ถังถังก็รั่วตลอดอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ
ทุกวันนี้ภรรยาต้อง
คิดดู
ครับ
ซื้อกับข้าวไม่เคยว่าจะกินอะไรไม่เคยว่าแต่แต่งตัวซื้อเครื่องสำอางเขาจะว่าแสดงว่าผัวรักมากเลยกลัวสวยแล้วผู้ชายคนอื่นมองถ้าเดียนได้ผัวแบบนี้เดียนรักตายเลยค่ะเดียนชอบค่ะ
มองแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ่ะอันนี้มองในมุมภรรยา
มุมในภรรยาแต่ถ้ามองในมุมสามีเดียนคิดว่าการที่เราต้องไปตรวจสอบเนี่ยแสดงว่าหนึ่งภรรยาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะคิดให้รอบคอบเรื่องการใช้จ่ายหรือเปล่า
เออ อืม
เห็นอะไรก็อยากซื้อญาติพี่น้องมาร้องห่มร้องไห้ขอสตางค์ก็หยิบเงินให้และอย่างหนึ่งดูซิต้องแอบนะคะเก็บค่ากับข้าวเอาเงินไปให้คนอื่นอันนี้ยิ่งเป็นความผิดใหญ่เลยสามีจะยิ่งไม่ไว้ใจทำไมดูซิปลาทูเหลือวันนึงครึ่งข้างอีกข้างไว้กินอีกวันหนึ่งดูซิเนี่ยเอาเงินไปใช้จ่ายในเรื่องอื่นกับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับครอบครัวแสดงว่าคุณยังไม่มีเขาเรียกอะไรวุฒิภาวะพอที่จะเป็นภรรยานะคะ
อืม นั่นน่ะสิ อย่างนั้นเลยนะ
เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวสามีให้ก็ต้องให้เต็มที่ก่อนเหลือเศษคุณถึงค่อยให้คนอื่นจริงไหมคะ
แต่เวลาสามีเวลาภรรยาไปซื้อเครื่องสำอางเนี่ยดูเหมือนสามีจะไม่ค่อยสบอารมณ์แต่ผู้หญิงอาจารย์ก็ต้อง
ก็คุณ
ก็ต้องแต่งบ้าง
คุณ แต่งสิคะคุณก็ต้องอธิบายให้ฟังแล้วคุณก็ต้องพาเขาไปเดินซื้อด้วยไม่ใช่ไปซื้อเอง
เออ โอ้ผมดูผมดูสภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
เรียนว่านะคะเนี่ยภรรยาจะต้องสาวมากเลยสามีคงจะแก่ค่ะเรียนเดานะคะคงจะเป็นผู้ใหญ่และมีวุฒิภาวะต่างกันเยอะพอสมควร
แล้ว
แต่ยังไงก็ตามนะคะเรียนคิดว่ามันอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะถ้าภรรยารู้จักที่จะอธิบายให้สามีเข้าใจด้วยวิธีการนุ่มนวลเรียนคิดว่าผัวก็ต้องอยู่ในโอวาทไหมคะ
ผู้ชายบางคนนะเมื่อตอนจีบใหม่ๆเนี่ยนะซื้อให้หมดเลยจะเอาแป้งเปิ้งอะไรลิปสติกอะไรซื้อให้แต่พอได้เป็นภรรยาแล้วทีนี้เริ่มขี้เหนียวแล้ว
อันนี้จะว่าผัวไม่ดีใช่ไหมคะผู้ชายเลวใช่ไหมคะ
ไม่เสมอต้นเสมอปลาย
พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วผู้หญิงล่ะคะทำตัวน่าเบื่อไหมคะพอตอนจะมีผัวแม้ฉีดน้ำหอมเต็มที่เลยพอได้ผัวเสร็จเรียบร้อยนอนเน่าเหม็นเปรี้ยวอย่างกับหน่อไม้ดองใครจะเอาใครจะเอา
อ้าว ไม่ไม่ใช่
เออ ไม่ได้นะ
โอ้รู้สึกเข้าข้างฝ่ายชายหมดเลยนะ
ไม่ได้ค่ะเรียนว่าผู้หญิงก็ต้องทำตัวสวยด้วยเช่นเดียวกันไหมคะ
อืม
ต่อให้ไม่มีแป้งบนตัวเลยจริตจะก้านมารยาเล็กน้อยมันก็ต้องจะมี
ฝ่ายคุณสามีถ้าดูรายการนี้อยู่อาจารย์นี่คงจะได้โบนัสมาโอ้โหปลายปีอู้ฟู่พอสมควรอาจารย์พูดให้สามีให้เงินภรรยาหน่อยสิ
พาภรรยาไปซื้อเครื่องสำอางแล้วก็ซื้อเสื้อผ้านะคะเขาจะได้สวยประทับใจคุณค่ะเดียนคิดว่าเป็นของขวัญที่ดีค่ะผู้หญิงชอบของสวยๆงามๆนะคะ
อ่า อ่า ครับกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เหมือนสมัยตอนที่อยู่กันใหม่ๆ
ไปซื้อชุดเด็กนักเรียนมาใส่ก็ได้
นะครับ ไปแต่ไอโบเนี่ยผมขอนะฮะ มันเหมาะกับอาจารย์อย่างเดียว
ไปซื้อโบอย่างนี้ให้ภรรยาติดก็ดีนะคะ
เอาไว้โบก ก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมและอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฉันว่าสามีเขาต้องรักภรรยามากเลยนะ
ผัวขี้เหนียวดีอีก
อ๋อดีสิทำไมล่ะรักก็ไม่รักจะถ่วงอย่างนี้เหรอ
เนี่ยงงเลยงงเลยเนี่ย